ปกติวิถีใหม่หรือ New Normal เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่ทุกสังคมชุมชนจะสามารถ New Normal ได้ เพราะว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยนั้นยังมีอยู่นะครับที่โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่งตำบลสร้างแซ่งอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม กำลังประสบปัญหาเดือดร้อนอย่างหนักครับเนื่องจากว่าห้องเรียนเนี่ยไม่เพียงพอต้องกางเต็นท์ให้นักเรียนเนี่ยออกมานั่งเรียนข้างนอก ผู้ปกครองก็ขาดความเชื่อมั่นนะครับพอเห็นสภาพเต็นท์แบบนี้ก็พากันย้ายบุตรหลานหนีไปเรียนที่อื่นสูงถึง17คน นายวรวิทย์มินทราวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรงเรียนได้รับหนังสือแจ้งการจัดสรรงบประมาณ จะมีการลงทุนในการสร้างอาคารพอโรงเรียนเห็นปุ๊บได้งบแล้วเนี่ยก็ทุบอาคารเก่าทิ้งเสียฮะ เพราะว่าอาคารเก่าเนี่ยเป็นอาคารไม้สร้างตั้งแต่ปี 2519 อายุกว่า 44 ปี ตัวปลวกก็ขึ้นตามอาคารอาคารผุพังก็เกรงว่า เดี๋ยว ระหว่างการ รอสร้างใหม่เนี่ยมันจะพังลงมาก็เลยรื้อครับ
ค่ะ
พอรื้อเสร็จปั๊บโควิดมาเลยครับทีนี้ พอโควิดมา โรงเรียนถูกระงับการจัดสรรงบประมาณ ภาพที่คาดว่าจะได้ห้องเรียนห้องกิจกรรมพิเศษต่างๆปัญหาคือไม่ได้แล้วครับ ก็เลยจะต้องแก้ปัญหาแบบลูบหน้าปะจมูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการเอาเต็นท์มากางครับ แต่ว่านักเรียนเนี่ย คือเรียนปกติมันพอได้แต่ว่าห้องปฏิบัติการพิเศษไม่มีครับ ห้องสมุดก็ไม่มี ทำให้เด็กๆนี่ขาดโอกาส นักเรียนเนี่ยก็ไปร้องไปบอกผู้ปกครองผู้ปกครองก็บอกว่านี่ลูกอยู่ม.3 และแบบนี้มันเสียโอกาสมันแข่งเขาไม่ได้และลูกต้องไปสอบเข้าม.4 ทำให้ผู้ปกครองตัดสินใจย้ายลูกหลานออกไปถึง17คน ดังนั้นทางโรงเรียนนะชื่อโรงเรียนว่าบ้านตาพวนสร้างแซ่ง ตำบลสร้างแซ่ง อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามบอกว่าแม่ทางกระทรวงขอเถอะงบ เอามาช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคารให้เสร็จสิ้นเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองกลับมา นักเรียนจะได้มีห้องเรียนมีห้องปฏิบัติการมีห้องสมุด มีสภาพแวดล้อมที่ดีจะเอื้อต่อการเรียนการสอน คือเข้าใจว่างบเนี่ยถูกดึงไปช่วยโควิดซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่ครูและนักเรียนตอนนี้ เดือดร้อนกันหมดครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับในการช่วยทางโรงเรียนร้องเรียนว่า
ค่ะ
ไออาคารเก่าก็ไปรื้อทิ้งซะงั้นอาคารใหม่ไม่ได้สร้างเลยชีวิตมาอยู่ใต้เต็นท์กันหมดเลยครับตอนนี้
ต้องเรียนกลางแจ้งแบบนี้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ